ยิ่งยื้อกูยิ่งยืน ดูดิ 3,000% ตีเข้าแค่นั้นเอง โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกคนที่มาทางเข้ามานะครับผมนะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในต้นคลิปและก็นะครับในปกคลิปเลยนะครับใช่ครับทีมนางฟ้าครับทีมนางฟ้านะครับผมก็สามารถมาตบนกได้เช่นกันนะครับผมและดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่ตบนกค่อนข้างดีเลยนะครับนะโอเคผมไปดูการเล่นของเขากันนะครับนะในทีมนางฟ้านะครับก็มีมาเอลนะผมรูเชลนะตามด้วยเบ็ดนะครับผมแล้วก็ซาริเอลเขียวนั่นเองนะครับส่วนการ์ดนะผมก็ใส่เป็นการ์ดเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีนะครับถ้าสวินพวกพ้องนะผมเป็นเผ่าเดียวกันนะครับต้องบอกว่าที่มันสามารถทำงี้ได้นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะเบ็ด LR นะครับผมที่มาทำให้ PVP ของเผ่านางฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะเพราะเบ็ด LR นะครับผมก็เป็น god ของ PVE อยู่แล้วใช่ไหมและทีนี้นะครับบังเอิญว่าเบ็ดนะครับเป็นเผ่านางฟ้าไงแล้วพอมันบวกกับทีมนางฟ้านะครับก็ทำให้ทีมนางฟ้าเนี่ยยกระดับ tier ของ PVE ขึ้นมาอีกนะครับก็สามารถลุยสัตว์อสูรได้เกือบทุกตัวแล้วนะโอเควันนี้เราก็มาลุยกับสัตว์อสูรนกกันก่อนนะครับนะไปลองดูกันครับอ๋อบอกตรงนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยแล้วก็ กดแบบกดมั่วก็ได้นะ <laughs> แทบจะอย่างนั้นเลยนะครับนะโอเคมาลองดูกันนะครับนะว่าเป็นยังไงกันนะ คือต้องบอกว่าทีมนางฟ้านะครับค่อนข้างเป็นทีมที่ support เพื่อนร่วมทีมค่อนข้างสูงนะ หมายถึงว่าตัวนี้ก็ buff stack ตัวนี้ก็ buff สตง buff damage ตัวนี้ก็ buff นู่น buff นี่คือ buff ด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับคือทีมนางฟ้านะครับถ้าพูดตรงๆนะครับมันก็ค่อนข้างเหมาะกับ PVE อยู่นะเพราะว่า PVE หลายๆบอสนะครับก็เป็นบอสที่ยื้อแล้วก็มีหลาย phase ใช่ไหมกว่าจะไอ้หลายๆ phase นั่นน่ะทีมนางฟ้าก็ buff stack เต็มไปหมดแล้วนะครับโอเคผมกดการ์ด ขวาอย่างเดียวเลยแล้วกันนะ <laughs> กดขวาอย่างเดียวเลยนะครับนะที่จริงกดแบบว่า เลือกการ์ดจะเร็วกว่านะครับนะแต่ก็จะกดขวาอย่างเดียวเลยแล้วกัน <laughs> เพื่อโชว์ประสิทธิภาพทีมนางฟ้าไปนะ โดนเผาดีก็ติดอดทนไปเลย <laughs> โอ้โห โต้กลับไปหน่อยนะซาเรียว ซาเรียวโต้ที <laughs> โอ้โห ติดอดทนไปหมดเลยดูดิซาเรียวโต้ไปนี่ผมกดแค่ขวาอย่างเดียวเลยนะ <laughs> โอเค ผมจะอวยทีมนางฟ้าไปไหมนะแต่ทีมนางฟ้าก็เป็นลูกรักผมนะมันพัฒนามาได้ก็โอเค <laughs> เอาละครับลมหายใจแห่งพรนะครับผมสร้าง damage 30% เพิ่มขึ้นแล้วก็ลด damage ด้วยนะครับ ตามด้วยรูทเชลตีไปโอ้ ไม่กู ไม่กูซัดหายเลยกลายเป็นนกย่างเลย <laughs> กดขวายาวๆไป นี่ขวาล้วนแม่ใครบอกขวาล้วนทำได้แค่มนุษย์ นางฟ้าก็ทำได้เว้ย <laughs> ฮาริโอ ตามด้วยมาเอลครับ ต้องบอกว่าถ้านกมึงไม่มี cap damage นะ <laughs> มาเอลสับแตกแน่นอนนะครับนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังขวาล้วนต่อไปนะครับนะ ตีอะไรก็ตีมาเหอะ <laughs> ขวาล้วนครับขวาล้วนครับผมขวาล้วนนะ ขวาล้วนจริงๆนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ เรียบร้อย ตามด้วยลมหายใจแห่งพรนะครับผมสร้าง damage 50% แล้วก็ลด damage 40% 2 turn แล้วก็ buff เกาะไปอีกนะครับผมตอนนี้ buff ได้ buff เกาะไปอีกนะตรง stack เต็มเรียบร้อยแน่นอน อ่ะมาขวาล้วนจริงๆนะผมจะขวาล้วนเหมือนมนุษย์เลยนะครับนะเพื่อโชว์ว่าทีมนางฟ้านะครับมัน เข้าสู่ tier God แห่งการ PVE แล้ว <laughs> ฮิว ทั้งหมด มาเอลสับเลยลูก มึงติด cap นะถ้าไม่ติด cap นะกูบอกเลย <laughs> อดทนไปดิ <laughs> เกินไปเปล่าเนี่ย โอ้โหตีเข้าเมื่อไหร่บอกด้วยนะ <laughs> สุดยอดทีมนางฟ้า แต่ใครติดตามช่องผมมานานก็บอกก็น่าจะรู้นะครับวันทีมนางฟ้านี่ทีมลูกรักผม <laughs> น้องโตขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจนะครับนะ ขวาล้วนจริงๆนะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับชั้นแรกนะกดขวาล้วน <laughs> ขวาล้วนนะครับนะถ้า auto ได้ auto ไปแล้วเว้ยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับนะมาชั้นที่2ครับผมนะชั้นที่2นี้ผมมีอะไรจะโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยคือเพื่อนๆน่าจะเห็นตอนต้นคลิปแล้วแหละแต่ก็อยากโชว์อยู่ดีนะ <laughs> ขอโชว์หน่อยแล้วกันนะ สำหรับทีมนางฟ้านะครับที่ยืนรับ damage แบบตึงๆ damage ของ 3,000% หรือกี่เปอร์เซ็นต์นะผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นพันอ่ะ 1,000% อ่ะ <laughs> 1,000% ตีนางฟ้าไม่เข้าคิดดูดิ เอาขวาล้วนไปก่อนเลยแล้วกันนะครับขวาล้วนนะขวาล้วน ขวาล้วนครับขวาล้วนขวาล้วนขวาล้วนดูไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ แสงแห่งพรนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตีเบ็ดไป1ทีนะครับผมแล้วก็ตั้งท่าไป1ทีนะครับแล้วก็ซัดสลิวไป คือ อ่ะมา ปาดมาโอ้โห งดทนไปดิ อดทนไป <laughs> ตีเข้าไหมเนี่ยจะตีเข้าสักเทิร์นไหมเนี่ยขวาล้วนนะครับขวาล้วนจริงๆนะผมจะขวาอย่างเดียวเลยนะ ลมหายใจแห่งพรไป1ทีนะครับ ตามด้วยรูเชลตีไป เรียบร้อยคือในเขาเรียกนะ step ของนกนะครับ ใน phase 1 phase 2เนี่ยถ้าเรามีตั้งท่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ คลิกไปที่ตัวนกนะครับผมแล้วก็ไปดูที่ตรงไหนแล้วนะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ผมก็จำไม่ได้ละ ไหนเนาะ น่าจะอันนี้นะอันนี้หรือเปล่า นี่ครับผมถ้าเรานะครับไม่มียั่วยุในทีมเรานะครับเราจะโดน damage 3,500% โจมตีทั้งหมดนะครับก็คือถ้าเป็นทีมอื่นตายหมู่แน่นอนนะครับแต่ทีมนางฟ้าเรานะครับ เฮ้ยขวาล้วนไหม ทีมนางฟ้าเราโชว์เดี๋ยวมันจะตายก่อนไหมเนี่ยผมลืมไป เฮ้ยลืมอันนี้มันขวาล้วนไม่ได้เราจะโชว์ damage นี่น่ะไม่ใช่เราจะโชว์การรับ damage นี่น่ะ อู้ดีนะยังเหลืออยู่ <laughs> เอาละครับถึงเวลาโดน 3,000% โอ้ติดอดทนไปก่อนเลย <laughs> จะตีเข้าไหมเนี่ย นกโชว์มาหน่อยลูก 3,000% เออฮือ <laughs> 3,000% ได้แค่นั้นเลยพ่อหนุ่มขอฮิวก่อนนะแต่ถ้าไม่ฮิวนี่ก็น่าจะเดี้ยงเหมือนกันนะครับนะ ขอโดน 3,000% อีกสักทีแล้วกันนะ ฮิว ลมหายใจแห่งพรไปหนึ่งทีนะครับผมนะ แล้วก็เบ็ด buff ไปให้นะครับนะ ดูดิว่า 3,000% จะติดอดทนหรือเปล่า <laughs> ulti มาก่อนหนึ่งทีนก อือหือ ulti ติดอดทนนะพ่อหนุ่ม <laughs> อดทนยาวๆไปมาแล้วครับผมสำหรับ skill damage 3,000% โอ้ โห ยืนชิวๆเรียบร้อย อ่ะพอแล้วแหละ <laughs> โอเคพอแล้วครับไปกันต่อไป เดี๋ยวผมจะขวาล้วนยาวๆต่อนะเมื่อกี้เราโชว์ไปแล้ว อุ้ยไม่ตายแฮะ เหลือนิดนึงโอเคไม่เป็นไร โดน 3,000% แน่ buff damage ด้วยนะครับนะ โอ้โหเอาดิเอาดิยิ่งยื้อกูยิ่งยืน ดูดิ 3,000% ตีเข้าแค่นั้นเอง โอ้โห <laughs> คุณทีมนางฟ้าอย่างถึกอะครับ 3,000% ตีเข้าแค่นั้นน่ะ อ่ะขวาล้วนแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บ ulti หน่อยแล้วกันนะครับนะไม่ไงอุตส่าห์ได้ ulti ไปแล้วครับเดี๋ยวใช้ turn หน้านะครับนะ ไม่เล่นแล้วนก ลาก่อน ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีกลุ่มดาวน้อยกว่าเนี่ยจะเล่นได้ไหมแต่ผมว่าเชื่อว่าเล่นได้เพราะว่าทีมนางฟ้ามันเน้นแบบเก็บ stack อะเนาะถ้า เดี๋ยวผมจะลองเล่น ID ของนักเรียนผมดูแล้วกันนะสักคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมว่าเล่นได้แน่นอนนะขอแค่เพื่อนๆมีเบ็ด LR นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันนะครับนะขอซัดก่อนแล้วกัน <laughs> ขอซัดก่อนแล้วกันนะครับนะ มึงมี cap เลือดเอ้ยมึงมี cap damage หรอกนะที่ไม่ตายอ่ะ เบ็ดตีไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับตามด้วยลูเชลตีหมูไป เรียบร้อย ขวาล้วนไหมขวาล้วนไหมขวาล้วนแล้วกันนะครับนะ โชว์ความเทพของทีมนางฟ้าไปหนึ่งทีนะครับนะ คิวตามด้วยตั้งท่าไปหนึ่งทีแล้วก็มาเอลสับไป เรียบร้อย อ่ะตีมา <laughs> บอกไว้ตีมา สวนไปดี170,000เป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม ตีไป สวนไป บอกเลยอย่างกับอาบิโด <laughs> มึงจะรู้จักว่าอาบิโดในคราบนางฟ้าพ่อหนุ่ม เรียบร้อยครับมาชั้น3นะครับนะต้องบอกว่าอันนี้ผมกดการ์ดโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรนะไอ phase 2 phase 1อาจจะแบบทำเป็นคอนเทนต์หน่อยนะครับนะมาขวาล้วนต่อยาวๆ <laughs> โอ้โหแต่จริงๆนะเล่นมันจริงๆนะครับนะสนุกสนุก โอเคตาต่อไปนะครับผม phase ที่3ไม่ใช่โทษชั้นที่3นะครับ อ่ะมา ขวาล้วนเหมือนเดิม <laughs> ขวาล้วนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะ ขวาล้วนต่อไป อีขวาล้วนไปขวาล้วนไป เรียบร้อยครับพอแห่งแสงตามด้วยตีไปหนึ่งทีนะครับนะแล้วก็ซาเรียวตั้งท่าเคี่ยวอะไรนะเคี่ยววายุปุกผาสักอย่าง ตีไปหนึ่งทีอ่ะ โอ้การ์ด <laughs> ผ่านมา ซัดไป50,000ซัดไปอีกไหม ยิงตีซาเรียว damage ยิ่งเพิ่มนะครับนะ อ่ะมาขวาล้วนต่อไป <laughs> ไม่สนใจแหละ auto แล้ว คือแย้ผมขอบ่นอะไรนิดหนึ่งได้ปะไอ้คูณ3อะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่อะนะผมอยากให้แย้คูณ4ได้ไหมคูณ5ก็ได้นะ รู้สึกความเร็วมันก็คือเท่าเดิมนะครับนะไม่ได้แบบ รู้สึกว่าเร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับนะอ่ะโอเคมา โอ้ passive ลดพลังป้องกันเหรอถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ ทุกครั้งที่เพื่อนโอเค ขวาล้วนครับขวาล้วน ตามด้วยมาเอลโซลาเลนกย่างไว้ซะแล้วก็ฟันคัตเตอร์นะครับสับไป1ทีตามด้วยลูเชลตีไป บอสได้ buff damage นะครับนะแต่ถามว่ากลัวไหมมาเลย <laughs> มาเลยพ่อหนุ่มไหมไฟฟ้าช็อตอะไรก็เข้ามา ได้แค่นั้นเหรอ อือหือกิ๊บกิ๊บ ขวาล้วนนะครับขวาล้วนมาเลย <laughs> ขวาล้วนเหมือนเดิม ไม่ทำอะไรทั้งนั้นขวาล้วนยาวๆไป อือหือตามด้วยบูเชลนะครับผมล้างไปหนึ่งทีนะ อ่ะมาต่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู อ๋อนี่มันเฟส3ใช่ไหมขวาล้วนเหมือนเดิมครับผมขวาล้วน <laughs> ขวาล้วน ขวาล้วนเป็นไงล่ะบัฟไปหนึ่งที อุ้ยผมอยากคิวอ่ะ ผมอยากคิวแต่ว่า ไม่เป็นไรเราจะขวาล้วนยาวๆไป <laughs> ซาริโอเลือดเหลือน้อยหน่อยนึงนะอุ้ยยังได้อยู่ 3,000กิ๊บกิ๊บเลือดเป็นแสน ขวาล้วนถึงไหมเนี่ยไม่ถึงแฮะแต่ได้ฮิวหน่อยนึง ไม่เป็นไรเราน่าจะได้ฮิวรอบต่อไปนะครับนะใช้ตั้งท่าไม่ได้เอาไปเลย <laughs> กูไม่ตั้งท่าก็ได้อะ ตามด้วยไม่ได้ตีด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราได้ฮิวเลยนะครับนะ อ่ะมาโอเค ขวาล้วนชั้น3เฟส4นะครับนะโอ้ตั้งท่าไม่ได้เสียการ์ดไป1ใบนั่นน่ะ โอ้เซ็งเลยโซล่าเล1ที Buff โจมตีเหรอพ่อหนุ่มไม่รู้ซะแล้วว่าเบ็ดมันล้าง buff ได้ <laughs> ปะโถเอ้ย โอ้โห เสียดายไม่ถึงไอ้นั่นเนาะไม่ถึงเขาเรียกอะไรนะไม่ถึงอันตีของมาเอลนะครับไม่งั้นจบไปแล้วนะไม่เป็นไรผมจะขวาล้วนยาวๆไปนะครับนะ ที่จริงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นนะ <laughs> กดการ์ดดีๆไปก็ได้นะครับนะจะได้จบไวๆนะครับนะ โอ้โหเลือดเด้งแน่นอน เอาไม่เด้งเว้ย passive อะไรวะ อ๋อนะโอเค <laughs> โอเคฟื้นคืนชีพใช่ไหมโอเค โอเค โอ้โหแล้วแบบ ตอนต่อไป ulti มาเอลยับยับนะครับนะ ก็คือหลบหลีกไปด้วยหนึ่งทีตามด้วย ulti มา บินมาละ skip แป๊บ เจ็บจุงเบย โอ้เริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรง เริ่มแรงเหรอ <laughs> กูถอน buff แป๊บตั้ง <laughs> ขวาล้วนไปก่อนนะ นี่จะไม่ใช่บอคอนเทนต์นะปิดไปนานแล้วเนี่ย <laughs> โชคดีไปนะเนี่ย ถอน buff ไปไงล่ะ โอ้โหเลือดนำไอ้นกมึงรอดไปนะ อด <laughs> แม่งติดอดทนไปแล้วอ่ะ ชั้น3เฟส4ติดอดทนอ่ะคิดดูดิ อ่ะมา โอ้โหใบอะไรเยอะแยะเลย <laughs> ลาก่อนไปซาเลียวปิดท้ายนะครับนะ เรียบร้อยครับผมสำหรับทีมนางฟ้านะก็ auto เหมือนมนุษย์เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง phase 2ชั้น 3 ด้วยนะครับนะก็สำหรับใครที่ไม่มีทีมมนุษย์ auto นะครับก็ใช้ทีมนางฟ้าได้นะ key หลักก็คงอยู่ที่เบ็ดนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับว่าเล่นได้ไหมนะเล่นได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปลงสัตว์อสูรอีก2ตัวนะครับแบบง่ายๆนะครับว่ามันง่ายมากแค่ไหนนะครับถ้าจัด tier list PVE เนี่ยรู้สึกว่าไอ้นี้น่าจะลองจากทีมมนุษย์เลยแหละหรือถ้าเป็นผู้เล่นที่ไม่มีอาร์เธอร์นะครับรู้สึกว่าทีมนางฟ้าก็โอเคนะผมว่าโอเคนะเดี๋ยวผมไป test ดูนะครับว่าถ้าเป็นบ้านกำลังโตหรือบ้านปานกลางเนี่ยจะเล่นได้แบบประมาณนี้ไหมนะครับนะโอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะเล่นเกมให้สนุกครับผมขอบคุณครับ